ดับเพลิงเห็นแล้วนะเนี่ย ฉีดไปแล้วนะ วาล์วแก๊สปิดแก๊สได้ แก๊สรั่วไหลปิดแก๊สได้ อ่ะครูเปิดแก๊ส แอ๊กให้ปิด มึงช้ามากเลย มึงจะไหม้บ้านแล้ว เอาแล้วมึงเนี่ยมั่วเห็นไหม เป็นไปไหนแก๊สมั่วเนี่ย ไม่ได้หมุนซ้ายหมุนขวา เห็นไหม หมุนไปไหน ขวามือนะ แต่มันลื่นระวังด้วยนะ ไม่ให้ลื่นนะ เห็นไหมครับ ปิดวาล์วแก๊สไม่เข้าไปแบบนี้ มันไม่มีไฟเข้าได้อยู่ อ่ะ ดัน ปิดแก๊ส เอาแก๊ส ดันปิด เฝ้า น่ะ เห็นไหม เออ เข้าไปแบบนี้นะ อันตรายมาก วิธีเข้าไปแก๊สก็คือลักษณะของการย่อตัวให้ต่ำ ถ้าไม่มีแสงเพลิงเนี่ย บังมือหน้า แล้วเข้าไปปิดวาล์วนี้ แบบนี้ จับเกิดหน้าแหกเลยประมาณนี้หน้าอะไรวะเนี่ย อ่ะ เอาจุดไฟ ลองปิดแก๊สดู แก๊สไม่ติดไฟ อันตราย แก๊สเปิดติดไฟนะครับ เพราะมันไม่ติดไฟมันจะดับกับพื้น เปิด ติด เห็นปะ ถ้าไหม้แบบนี้ไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ได้บ้านเอาพุ่งไปหน้า อย่าเข้าด้านหน้า เข้าไปด้านหลัง เข้าไปย่อตัวต่ำ อ๊บย่อ มือบังตา ตามองไฟ ปิด หมุนตามเข็มนาฬิกา แค่นั้นเอง ไม่ยาก อ่ะ จุด เอายัง แก้ตัวเลย ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ระวังลื่น จะกลิ้งไป อันนี้เห็นป่ะ อีกทีนึง
เฮ้ย เอาอีกที
ทีนึง ไปเอาคนนึง คนนึง ไป ไป เอามา เอามา เปลี่ยนคน เปลี่ยนคน มา มา ไป ไป มึงมึนตลอดเวลาเลย มึงหลับไหนวะเนี่ย ต้องยาสักเม็ดนึงละ เออ ประมาณนี้ เห็นป่ะ ไม่ยากนะ เข้าไปปิด ทำไมต้องปิดแก๊สทุกครั้ง สื่อมวลชนถ่ายด้านนู้นเลยพี่ อยู่ฝั่งนู้นถ่ายพี่ได้ชัดเจน อยู่ฝั่งนู้นเลย อยู่ฝั่งรถท้ายรถน่ะ เออ ประมาณนี้ เราดูบนบ้านหลังคาชาวบ้านนะ โอเคนะ อ่ะ อันนี้คือปิดแก๊สคือลักษณะของไม่มีถังระเบิด ถ้ามีถังระเบิดก็ทำการฉีดไม่ยาก เอาก็ปิด วิธีการฉีดถังระเบิด ไป ไป แสดง อ่ะ นี่เนี่ย กดสลักก่อน วางถังลง นะ จับคอถังติดสลัก ดึงเลยก็ได้ ปิด อ่ะ สลักออกไป ลากถังไป อ่ะ วางนะ วางข้างๆ ตัว วางแล้วฉีดไปตรงวาล์วข้างล่างสิ ต่อเนื่องแล้วปล่อยกระบอกฉีด ปิดวาล์ว ไม่ยาก แค่นี้ได้ไหม เอาถังคืนด้วย ได้ มา ผู้ชายก่อนเลยคนแรก เอาเลย เฮ้ย คนแรกเลย มึงมึนตลอดเวลาเลย อันนั้น จุดไฟ กดสลัก นะ จับคอถังเออไป ไปสิ ลากเข้าไป วางถังลง ใกล้ๆ หน่อย ใกล้ๆ นิดนึง วาง ปิด ปิดวาล์ว เอาถังคืนไปนะ ยากไหม ไม่ยากนะ อ่ะ เอาละ เอาตัวต่อไปเลย ถังเดิม ถังเดิม ไล่มาเลย ไล่มาเลย เออ ไล่มาเลย ไล่มาเลย อยู่ทุกคนนะ อยู่ทุกคนนะ เออ ไล่มาเลย วางนี่ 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 อ่ะ ไล่มาเลย ไล่มาเลย ทุกคนนะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะ ปิดวาล์วฮะ เห็นไหม ทุกคนนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มันต้องโดนทุกคนแหละ ป่ะ เดี๋ยวจับ เดี๋ยววันแรกครับ เอาแป๊บนึงครับ รอไฟก่อนแน่ โอ้ แล้วมันเอาไปถึงมาฉีดปากผู้ฟังเนี่ย เออ เจ้าเบิร์เนี่ย เจ้าเบิร์ เจ้าเบิร์ เจ้าเบิร์ว่า เนี่ย โดนมาหลายคน ดูคิ้วกันได้หายหมดแล้ว อันนั้นคือกระทะน้ำมันเวลาเกิดลุกไหม้นะ เราจะได้ดูว่ากระทะน้ำมันเราทำไงถ้าเกิดลุกไหม้ คุณจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ผมอยู่ที่บ้านเรา คุณจะจุดให้หนึ่งรอบ แล้วจะมีการดับอย่างไรนะครับ เข้าใจป่ะ มาเข้าเหนือลมนะครับ จะเอาครับ ดูตัวอย่างนะ โอ้ เบิ่งดู ฉีดยาวๆ ฉีดยาวๆ ปล่อยกระบอกฉีดนะครับ ฉีดยาวๆ ต่อเนื่อง อ่ะ ไอ้ปิ๊ด กลัวหมดเลย ปิ๊ด ยาวๆ เออ ยาวไป อ่ะ ดันมา ทำตัวอย่างให้ คนแรกเลย ดันมาดูหน่อย ดันมา ยกไม่ไหว รอ ใกล้ๆ นี้ อ่ะ วาง ฉีด ปิด โอเค ดัน ปิดวาล์ว ปิดวาล์ว เอามือข้างเนี้ยถือไว้เพื่ออะไร ปล่อยเลยนะ มันถือเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะ มาเจ้ามา เดี๋ยวมา เจ้านะ เจ้านะ มา ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องย้าน เข้ามา มา มา ใกล้ๆ ฉีด ตามมานะ มันต้องฟ้าวแน่ ต้องรีบครับ ไปต่อ ไม่ต้องฟ้าวนะ เออ มา มาต่อ อ่ะ ทุกคน ทุกคน ลากมา วางถัง แบมือฉีด โอเค นี่ อย่างนี้ดิ เอาไว้ไปไหน ไปไหน มันมั่วจริงๆ เลย โอ้ เนี่ย เป็นไปซ้ายขวานะ อาจารย์มา เออ พี่มา พี่ผมบอกมา เออ มา เอา ยาว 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 มา ฉีดด้วย มันดึงมา ดึงมา อ่ะ มาต่อ ไปมา เร็วๆ มา มา ไป มายาวไป ยาว ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เป็นไร ได้อยู่ ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไป เอาเลย ไปมา เออ จะหนีไปไหนนะ เอาวนถังกลับคืนไปด้วยครับ อ่ะ ต่อไป เอาไป ได้มา เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ปิดวาล์วแก๊ส เอาถังคืนไปด้วยครับ โอเค หมดยัง หมดแล้วร้อย มา ต่อไป เป็นถาดน้ำมัน เอาละ ยกไป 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 ลากไป ลากอีก ใกล้นี่เลย ลากไป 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 โอเค เนี่ย โอเคครับ ต่อไปเป็นเชื้อเพลิงพวกน้ำมันเกิดการลุกไหม้ที่บอกเข้าไปใส่หัวฉีดปัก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 ทำอย่างไร เดี๋ยวน้องจอยจะทำให้ดูเนี่ยนะทำได้ทุกอย่างนี่ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้สามอันเนี้ยเออเนี่ยนะอันนี้ก็ได้อันไหนครับอ๋อจะจุดน้ำมันนะไฟไหม้ครับเวลาฉีดนะครับ เราพยายามเข้าเหนือลมดูลม
หยุดตรงไหน
เข้าปุ๊บเข้าไปปุ๊บไล่หัวฉีดแล้วเดินเข้าไปนะไล่ความร้อนต้องมีความเย็นลดประมาณ 40 องศาสามารถสู้ไฟได้แน่นอนเอาจุดไฟ
งงแล้วเลย
นี่พอได้อยู่เนี่ยพอได้อยู่อ่ะจอยคุณลุยหน้าครับเดินหน้าดูเข้าไป อ่ะไม่ยากครับไม่ยากเห็นไหมเออเอาละอายคนแรกเลยคนแรกเลยอายเอาไปทำได้ทำได้เดี๋ยวผมใกล้เคียงเออมามาใกล้เคียงเข้าเหนือลมได้เออดูเหนือลมก็ดูควันอ่ะตรงๆเลยไปเลยตรงๆเลยอ่ะเช็ดรับ ไม่ยากนะ ถ้ามันยกไม่ไหวก็วางลงมาพี่มาพี่มาเอาสาวๆก่อนเลยเอาสาวๆก่อนไปครับเดี๋ยวเอาไฟก่อนนี่ดูลมก่อนเอาไปเลยตรงๆเลยเอาไปเลยครับวางถังลงใกล้ๆนิดนึงยึด หน้าเดินหน้าเข้าไปเดินหน้าเข้าไป ยึด เออพยายามเดินหน้าไป ใส่หัวฉีดใส่ไปตรงไฟมาแจ๋วมา อาจจะได้ไหมอาจารย์มาเอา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 มา วางคิด มองไฟตาไม่มองไฟสักอย่างหลับหูหลับตา เราดูครับไฟติดอย่างนี้นะพวกเราดูนะลักษณะของไฟไหม้กระทะน้ำมันครับก็วางไว้ก่อน วางเขาเพิ่มไว้ก่อนดูนะไฟไหม้กระทะน้ำมันเราดูนี่ดูนี่ ดูนี่ครับดูนี่ไฟไหม้กระทะน้ำมันนะเกิดการลุกไหม้นี้นะจอยจะถือเขาเพิ่มจอยถือเขาเพิ่มก่อนถือก่อน ปิดวาล์วแก๊สก่อนถือเขาเพิ่มมา เอาน้ำมันเทเข้าไปการลดความร้อนครับเทเข้าไปเข้าไป อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกุติกูลอะระหังสัมมาไฟจะเริ่มเย็นตัวลงเย็นตัวลงเย็นลงนี่คือการใช้วิธีการลดความร้อนนะน้ำมันลุกเอาน้ำมันเทเข้าไปหรือเอาไม้คนก็ได้มันก็จะดับเองไอ้ไม้คนได้นะแต่สัตว์เนี้ยเออได้ครับตรงนี้เห็นไหมดับลงนะอันนี้ตบมือหน่อย เทคนิคในการดับน้ำมันไฟลุกน้ำมันน้ำมันมันร้อนมันลุกปุ๊บมันร้อนมันติดปุ๊บทันทีเราเติมน้ำมันไปมันก็จะเย็นตัวลงโอ้โหเหมือนน้ำร้อนเดือดๆจะทำให้น้ำอุ่นไปก็เติมน้ำเข้าไปมันก็จะเย็นตัวลงนี่คืออันดับแรกนะเดี๋ยวคุณจะปล่อยลุกติดวิธีที่สองทำอย่างไรถ้าไม่มีน้ำมันทำอย่างไรอ่ะมาเรากลับมาที่กระทะน้ำมันต่อนะมาไม่มีใครอยากนะเดี๋ยวนะตรงนี้ ตรงนี้ สู้กันต่อกับไฟไหม้กระทะเพราะทำไมครับที่บอกไอ้นั่นนะเขาบอกว่ามันเปรียบเทียบเหมือนไฟไหม้รถยนต์คุณจะเข้าระงับเหตุได้ อันนี้ดีอยู่นะถ้าเป็นผงเคมีแห้งมันจะฟุ้งกระจัดกระจายนะฮะมายัง กลับมาลุยอันนี้อ่ะจุดไฟ เลยเลยตรงๆวางมาเลย วางถังวางถังลงไกลๆนิดนึงชิด โอเคไม่ยากครับ วางใกล้ครับมามีไหม อย่ามา เดี๋ยวให้ลูกสาวมาคนเดียวเราบ้างจุดไฟ ไฟดูเหนือลมด้วยดูที่ทางลมอาจารย์ไม่ต้องการแล้วอาจารย์ นี่วันนี้มานี่วาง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 ลงวางลงชิด โอเคไม่ยากครับดูทิศทางลมนะฮะ บางที่นะมันลุกไหม้มามันไม่ได้ครับอ่ะคนนึง ไปมาเอาละ เดี๋ยว เอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยติดไปปล่อยติดไปติดเลยปล่อยติดปล่อยติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไปไปติดไม่เป็นไรติดเลย ครับ ผู้ชายมาเข้าเหนือลมไปลม เหนือลมไป ไม่ยากมาทีมงานช่างมาเลยลูกทีมงานช่างมันมีทุกคน อย่าช้าอย่าช้าเอาจุด ไปดูน้ำมันด้วยจุด เข้าเหนือลมพี่ มาครับมาครับมาไปมาไปเตะก็ได้ไปก็ได้มาเดี๋ยวได้ไปฉีดตรงนี้ดู เดินเร็วๆหน่อยเฮ้ยโอ้โหมึงเป็นคนเชียงใหม่ปะวะ มาอีกคนเดียว อีกคนเดียว เดี๋ยวแบ็คไปฉีดตรงนี้กูหน่อยนะเดี๋ยวครับเตาหน่อย มา แล้วมาอ่ะ ดูได้ไหวไหม ไหวไหม โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับดู เอาถังดับเพลิงฉีดดู นะครับแล้วมา เรามาดูนะครับถ้าเกิดไฟไหม้นะครับอย่างนี้นะเอาถังดับเพลิงฉีดดับหรือเปล่าไม่ต้องฉีดใกล้มากเลยนะมันกระเซ็นกระเด็นกระดอนนะเหนือลมเหนือลมแบ็คมานี่ดิ นี่เขาถ่ายรูปอยู่มันอยู่ใกล้มากดิ พอนะเนี่ยแบบนี้ครับเนี่ยติดแล้วแบ็ค พอ ไม่เอาคือไฟไหม้อันดับแรกก็คือใช้น้ำใช้น้ำมันเทไปเพิ่มปริมาณน้ำมันมันก็ดับวิธีที่สองครับ ครับพร้อมยังครับ วิธีที่สองก็คือเมื่อกี้ใช้น้ำมันเทเข้าไปดับ วิธีที่สองคือเอาถังน้ำมันฉีดพอฉีดไปแล้วมันมีความร้อนสูงจะไม่ดับพวกน้ำมันครับวิธีนี้เสียนิดหนึ่งครับปิดวาล์วแก๊สก่อนอันนี้ก็คือใช้วิธีการใช้ผ้าชุบน้ำคลุมเข้าไป นะองค์ประกอบของไฟมี3อย่างความร้อนเชื้อเพลิงออกซิเจนถือผ้าดูการจับผ้านะคลุมเข้าไปเข้าเหนือลมค่อยๆคลุมแล้วอย่าโยน อ่ะคลุมเข้าไป มันเป็นการตัดออกซิเจนมันก็ดับไปเรียบร้อยนี่คือการตัดออกซิเจนไฟก็ดับนะพวกเราอยู่นี่นะดับเรียบร้อยครับ เนี่ยอันตรายนะแบบนี้อย่าไปตกใจน้ำสาดนะครับแต่ถ้าจะเปิดเราจะไปเปิดแง้มขึ้นมาด้านหน้าให้เปิดกลับไปย้อนกลับมาที่เดิมเวลาเปิดแล้วเปิดเงี้ยพวกเราจับผ้าเปิดปุ๊บ ใช้ผ้าบังหน้าไม่ติดดีครับความร้อนเชื้อเพลิงมันจะรวมตัวออกซิเจนไฟก็เลยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ พร้อมแล้ว ปล่อยให้อุ่นแรงๆหน่อยนะครับวิธีที่ผิดนะครับที่ดูนะครับวิธีที่ผิดเลยนะห้ามทำเด็ดขาดจุดแรงๆลองแป๊บนึง ห้ามทำเลยวิธีนี้ผมบอกอันดับแรกนะครับไฟลุกไหม้แบบนี้ถ้าเรามีสตินะครับเราใช้น้ำก็น้ำปรุงเข้าไปหรือใช้ฝาหม้อก็ได้หรือใช้ทรายก็ขี้เถ้าก็ได้ ถ้างั้นถังดับเพลิงฉีดเข้าไปถังที่เราเป็นผงครีมแห้งมันจะสกปรกเลอะทั้งบ้านนะ วิธีที่เราผิดที่สุดก็คือเอาน้ำดับห้ามเด็ดขาด จำไว้นะไม่ว่าเป็นน้ำมันที่ไหนก็ตามอะไรก็ตามห้ามใช้น้ำโดยเด็ดขาดอันนี้คุณจะปล่อยให้ลุกไหม้แบบรุนแรงนะแบบนี้ปล่อยให้ไฟนิ่งประมาณนี้ต่อสายกันต่อไฟไปก่อน อันนี้หมดละ คุณจะปล่อยลุกไหม้ครับเชื้อเพลิงเมื่อกี้ที่ผมบอกดูนะกระทะน้ำมันเนี่ยคือถ้าเกิดไฟไหม้รถยนต์นะเราสามารถทำการดับได้เข้ารูเข้าไปสองหัวฉีดลุกไหม้คือการดับออกซิเจนแต่ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นถังดับเพลิงผงครีมแห้งมันจะสกปรกและมองไม่เห็นถ้าเป็นถังสีเขียวหรือถังโฟมเราก็จะใช้ได้ดีไม่บอกว่าเนี่ยแบบเนี้ย
เบา
นี่หมดแล้วนะสักครู่นะครับตอนนี้ เวลาเกิดเหตุต่างๆขึ้นมาพยายามตั้งสติให้ได้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูภาพของ
เอา พี่
พร้อมยังเรามาดูครับอาจจะมาดูครับมีวิดีโอมีคลิปมือถือถ่ายมือถือไว้เอาถ่ายไว้เลย เอาไว้ดูเดี๋ยวได้แป๊บนึงครับ เปิดวิดีโอคลิปไว้ นะ อย่าใช้น้ำโดยเด็ดขาดพร้อมยังแล้ว โอ้โหพอแล้วไม่สนใจแล้วไปแล้วหนึ่งสองสาม เนี่ยประมาณนี้ วิธีนี้เด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดครับ เห็นไหมมาดูครับสภาพแบบนี้ถ้าเป็นอยู่ห้องครัวเนี่ยหนักเลยนะ ปิดวาล์วแก๊สและใช้ผ้าคลุมก็พอ นะผมครับ เรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาสนใจปล่อยให้มันเย็นตัวเองไม่ต้องถ่ายแล้วก็จบแล้ว เอาพวกเราย้ายอยู่ฝั่งนี้กันฝั่งนี้กันเอาฝั่งนี้ครับ นะ ไปจริงครับ พวกเราดูนะ ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือไฟฟ้าลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจรคือมี circuit breaker ช็อตเป๊ะ circuit breaker ดีดลงใช่ไหม แต่ที่ส่วนใหญ่ที่ผมให้ดูตั้งแต่คลิปแรกอะที่ไฟไหม้คอนโดบ้านพักแม่บ้านลูกบ้านเสียบปลั๊กทิ้งไว้ พัดลมทิ้งไว้หม้อหุงข้าวทิ้งไว้ไดโอไมโครเวฟทิ้งไว้มันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะเป็นการสะสมความร้อนมันไม่ได้ช็อตกาน้ำร้อนตู้กาแฟเครื่องชงกาแฟเสียบไว้ตลอดเวลามันจะเป็นการสะสมความร้อน ลุกไหม้ไฟจะไม่ตัดนะ ลุกไหม้ทันทีนะครับนะดูนะสักครู่นะองค์ประกอบของไฟที่ผมสอนเมื่อเช้ามีด้วยกัน3อย่างมีความร้อนมีเชื้อเพลิงและก็มีออกซิเจนส่วนใหญ่เราจะตายคือการขาดออกซิเจนเปิดควันป่ะ ควันขึ้นป่ะ ถ้าอยู่ในบ้านพักหรือเป็นห้องอับๆคุณจะหายใจไม่ออก เนี่ยคนเราจะตายเพราะสำลักควันนี่แหละสำลักควันเสียชีวิตไฟตัดได้ไม่ตัดไม่ได้ลัดวงจร แบบนี้คนที่เจอไฟไหม้บ่อยก็คือแม่บ้านให้แม่บ้านมาดูไง เพราะแม่บ้านพยายามเดินตาม corridor หรือตามหน้าบ้านเขาจะเป็นควันออกมาช่างอยู่ข้างล่างตลอดเวลากับคอรพนะ ตัดไหมไฟไม่ตัดนี่คือการสะสมความร้อนแต่ส่วนใหญ่พวกเราเจอนะเรามีถังดับเพลิงที่อยู่ในอาคารของเราเป็นผงเคมีแห้งฉีดไปซุ่มเราแยกไม่ออกว่าอันไหนควันไฟอันไหนควันถังดับเพลิงมันเลยมั่ว นะที่ผมคิดไปอยู่ที่แรกควันประตูเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บถังมันฉีดตุ้มตุ้ม คุณฮะพวกเราเป็นช่างนะเรามีความรู้นะฮะเราไปสับคัทเอาท์ลงแล้วเราไปที่ห้องน้ำเอาน้ำไปชักโครกไปขันสาดเข้าไปไฟตัดไหมแค่นั้นก็ดับได้แล้วเนี่ยระยะการสาด3-5 ฟุตถ้าแบบนี้มันกลัวช็อตมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าสาดได้เลยแต่ส่วนใหญ่เรามีอุปกรณ์ไฟฟ้ามีถังดับเพลิงฉีดนะครับอ้าวจันฉีดเลยลูก ฉีดเลย ฉีดต่อเนื่องดิ อ๋อเป็นไง วันหนีชิบหายแล้วกู เอาพวกเราย้ายไปฝั่งนี้เลยว่ะรอควันเยอะ ย้ายมา อันนี้พยายามยืนฝั่งนี้ไปมาดาว เอาหมดเลย นอนไป โอ้โหอะไรเนี่ย เอาให้หมด พอแล้ว ดับไหม นะ พอเราดับแค่เปลวเพลิงนะครับเป็นไงฮะสักพักหนึ่งความร้อนถ้าเราฉีดไปมันเจอกลุ่มควันจำนวนมากมันจะไม่ติดเพราะถ้าเกิดว่าไม่ติดไฟจะเป็นควันไหมแต่ถ้าเกิด ออกซิเจนเดินเข้าไปเหมือนเดิม มันจะติดเหมือนเดิมและควันจะหายเห็นป่ะจำคำพูดครูไว้นะ พวกเราทีมงานช่าง อย่าเพิ่งไปฉีดถ้ายังระบายอากาศกระจกไม่ได้ฉีดตุ้มมองอะไรไม่เห็นเลยจะเป็นแบบอาจารย์เนี่ยนะปล่อยให้มันลุกก่อนแล้วค่อยไปดับ วิธีการดับไฟพวกกองไม้ที่สุดคือเอาน้ำดับแก้วไปไหนวะแก้วน้ำดาวเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง น้ำมาค่อยๆราด ไปสองมือสองมือ มายะถาวาริวหาปุระปุเรสติเตเตนังปุเรไอ้จันไอ้ดาว ว่าราดเอาราดนะฮะราดเฉพาะตรงนี้ไม่ได้ต้องราดทั้งหมดที่เป็นเหล็กเอาไม้แก้วหนึ่ง ใช้น้ำเยอะก็ไม่ดีนะค่อยๆราด ราดเลยราดตรงเหล็กอย่าเที่ยวลองดูก่อนดูก่อนดูนี่มันดับไหมตรงนี้ควันเยอะล้างกันนะเคลียร์เชื้อเพลิงออกเคลียร์ออกเคลียร์ออก เคลียร์กระดาษออกยืนด้านหลังยืนด้านหลังนี่เคลียร์กระดาษออก ถ้าเราใช้น้ำเยอะเกินไปแล้วไม่เคลียร์มันก็ยุบแฉะ ดาวดูก่อนเนี่ยเอาน้ำราดดูทีนี้น้ำราดค่อยๆราดเนี่ยเธอราดหลายรอบปุ๊บเธอราดใช้น้ำเยอะค่อยๆราดก็ได้เธอต้องกลับมาหลายรอบนี่เคลียร์เนี่ยนี่เคลียร์ข้างนอกนี่เคลียร์ข้างนอกเคลียร์ข้างใน เนี่ยฮะ เห็นไหมเอาน้ำราดทีนี้ราดทีนี้ นะราดตรงเหล็กเห็นไหม โซฟาหมอนมุ้งที่นอนเตียงโซฟาเนี่ยเป็นสปริงแบบนี้เนี่ยไปเอาน้ำแก้ว น้ำแก้วน้ำแก้ว เมื่อกี้เราอะดาวเนี่ยมันสาดทีเดียวน้ำมันก็ใช้เยอะ ถ้าเราเป็นขันเนี่ยมาราดทีหนึ่ง นะพอก่อนนะเอาเคลียร์กระดาษออกนะใช่ป่ะนี่คือการใช้น้ำที่อย่างที่ถูกต้องว่าเยอะเนี่ยโอ้โหบ้านเขา เอายังแล้วพอประมาณแล้วพอละพอละติดอย่างเงี้ยราดที่ราดตรงเหล็กเลย นี่เห็นไหมควันขึ้นตรงเหล็กเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย นี่คือการดับไอ้หมดเลยไอ้หมดเลยตรงเหล็กเหล็กนี่ เนี่ยการสะสมความร้อนนะครับ นี่คือการดับไฟโดยใช้น้ำที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เกลี่ยเชื้อเพลิงออกด้วยเสียบไว้ครับประมาณนี้อ่ะโอเคตบมือน้องดาวกับน้องจันหน่อยค่ะโอเคเป็นที่เรียบร้อยเก็บได้เลยค่ะเอาถังเอาไปถังกันมาหน่อยมากฝ่ายนิติบุคคลทีมงานช่างและทีมรพแล้วก็ขอขอบคุณลูกบ้านที่อยู่หรือไม่อยู่ก็ตามนะวันนี้อาจจะเสียงดังตูมตามครับวันนี้ต้องขอบคุณพวกเรามากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ